มันก็ทีเด็ดของโลกแล้ว เพราะเพลงนี้ทีเด็ดกว่าเพลงแม่ นี่มันเป็นกว่า
นี่นะ
เพลง นะ
ไม่เหมือนเลย
ทีเด็ดกว่าที่ไหนโลโซ
ใช่เนื้อความหมายดี
มันอินกว่า
เพลงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ผมรู้สึกว่ามัน
เออไม่เคยฟังเลยค่ะ
รู้สึกว่ามันอินกว่าเพลง ไม่เคยฟังเลยครับพอมาฟังรู้สึกว่าเพลงมันเพราะ
ที่แบบเฮ้ยเมื่อกี้นะเมื่อกี้ฟังแบบว่าจะ blocking ไงคือแบบกำลังมองภาพแล้วเวลา blocking ใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่า นึกถึงเนื้อความหมายนึกถึงเนื้อเพลงแล้วแบบเราสื่อนักร้องแต่ละคนไงฟังไปฟังไป น้ำตาไหลเหม่เหม่ พอ
คนเริ่มแล้วคนเห็นก็จะหยุดไม่ได้เหมือนกัน
เออ เนี่ยเริ่ม
มันเห็นภาพแม่ทำงานอยู่แม่พี่
แข็งไปพี่
โอเค
พ่อตุ้ยตัวอันตราย
เนี่ยเดี๋ยวพี่กับมิ้นจะพยายามจิตแข็งไว้เพราะตุ้ยเนี่ยคาดการณ์แล้วไปคนแรกแน่ถ้าตุ้ยไปแล้วก็ต้องตาม แล้วตุ้ยอาจจะเป็นรายต่อไปได้
ผมทำงานอยู่เลยอ่ะ ผมเคยไป เซอร์ไพรส์เขาที่จุฬาที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วแบบเขาปิดผมว่าเขาไปทำ แล้วผมยังทำออฟฟิศอยู่แล้วแบบผมก็ไม่รู้ไงพอผมโทรไปหาพ่อพ่อบอกว่าเนี่ยเขาแอบทำเป็นอาทิตย์แล้วแต่เขา คือเขาอยู่บ้านเขาดีเขาไม่ชอบเราคือแบบว่า เขาอยากมีงานทำคือเขาอยาก ไม่อยากอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่เชื่อผมเขาแอบไปทำอย่างเงี้ยพอเขาแอบไปทำปุ๊บผมก็ไม่รู้เรื่องเขาไม่แอบทำในอาทิตย์แต่มันมีรถรับส่งไปแต่เช้ามืดมารับถึงหน้าหมู่บ้านแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬาจากรังสิตอะผมไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬาเพราะเรื่องงานประมาณบ่าย 3ก็รถก็รับมาส่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกวันแล้วผมไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็ไม่บอกว่าอยู่ตึกไหนอะไรยังไงจนก่อนผมจะเข้ามาเนี่ยผมก็แอบไปเซอร์ไพรส์เขาไปจอดรถแล้วขึ้นไปหาที่ตึกเลยเขาก็ งงกันไปโรงพยาบาลนี่ อ๋อนี่เหรอคนนี้เหรอที่ได้ AF อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นได้แบบว่าประมาณว่าได้เห็นว่า สภาพมันแวบขึ้นมาเนี่ยตอนเขากำลัง
ทำงาน
ทำงานอยู่แล้วผมขึ้นไปตอนเขากำลังทำงานเขาก็นึกว่าเป็นแบบ คนเยี่ยมไข้อะไรอย่างเงี้ย คุยพอที่เดินเข้าไปเขาก็หันมามองดู เอาลูกมาทำไมลูกเนี่ยเขาแบบเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เขาไม่อยากให้พี่บอก
ภาพขึ้นมา
พอภาพมันขึ้นมามันก็
เฮ้ยดีอ่ะ มันเลยทีอะเนาะ
ผมเสียวร้องไม่ได้เนี่ยนะครับ
เฮ้ยมันต้องร้องได้ดิน้ำตาร่วงต้องร้องได้
ตุ้ย ตีแตกแล้วตุ้ย
นี่ก็อะไรก็ความชัวร์เลย
ถ้าตุ้ยร้องไม่ได้นี่ตุนไหลตามตุ้ยเลยนะ
คุณต้องมองตรงอย่างเดียวห้ามมองหน้ากันเลย
เออ
มองหน้ากันไม่เห็นใครตาแดงก่ำเมื่อกี้อะทำไมรู้ไหมครับครูอาร์ตอะ ครูอาร์ตเขาตาแดงก่ำก่อนเลย
ครูอาจิมัสใช่ไหม
เออ
เห็นแล้วคุณเห็นแล้วคุณพยายาม
ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนั่นน่ะ
พยายามไม่มองแล้วนะ
ครูอาร์ตเขาตาแดงแล้วอ่ะแล้วพอไปเจอครูอาร์ตปุ๊บไปเลยนี่
พยายาม ไม่ดู
แต่มิ้น
ไปใหญ่เลย
เห็นคนร้องไห้มิ้นจะไม่ร้อง
ดีจัง
จริงเหรอ
นี่ต้องเข้มแข็ง
แต่
แล้วพอเห็นว่าเขาร้องไห้แล้วแบบ
พี่ก็เป็นนะ เหมือนเวลาเห็นปัญหาแล้วจะ
แต่ถ้าไม่มีใครร้องไห้อาจจะถ้าไม่มีใครเริ่มก่อนคงร้องเองไปแล้ว
เวลาเราจะร้อง มันจะเห็นใครร้องไห้แล้วแบบเป็นเรื่องแม่นี่จี๊ดเหมือนกันนะ เออ
แต่ละเพลง
จบแล้วนี่
ลองคีเมื่อกี้นี้ก็ได้อยู่นะ
สามเพลงเย้
เสร็จแล้ว
ไม่จับเอาดัน
คิดว่าเร็วนะครับเมื่อกี้ ทำงานแบบร้องไห้มันเร็วเลย
เป็นโซโซ ร้องเพลง
ฉันรีบมีเขาไม่มีใครมาแย่งเพลงค่ะ
เออ
แป๊บเดียวรู้เรื่องเลยขนาด
เธอได้โดนที่สุด
เคยบอกอีกหน้าขอเพลงอย่างนี้สิ
ไม่เอาแล้วไปดูบ้านโน้นก่อน
ผมว่ามาวัดเท้าเล่นดีกว่ามาจะได้หายเซ็งมาพี่ครับผมวัดเท้า พี่ยืนเป็นชาติแล้วผมไม่มีอะไรทำ
ชื่อของโทนี่สูงมากเลยพี่
พี่ครับวันนี้ขอวัดสติปัญญา
ใช่
เขียนแล้วเนี่ยเขียนแล้ว
ด้วยนะครับ
ผมไม่หนาว